สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง
Meow on Tube
วันนี้เราจะไปไหน
ไปเกาะช้างขึ้นเรือแล้ว
อ๋อ โอเค ฝากติดตามกันด้วยนะคะ
ถึงแล้วค่ะท่าเรือนะคะ จุดจำหน่ายตั๋วเรือเฟอร์รี่ค่ะ และเมื่อจ่ายค่าตั๋วเสร็จนะคะ เราก็รอคิวนะคะ ขึ้นเรือเพื่อจะข้ามไปยังเกาะช้างกันค่ะ นี่ค่ะทุกคนมาอยู่บนเรือแล้วบรรยากาศดีมากค่ะ เห็นน้ำทะเลอย่างนี้แล้วสดชื่นมากๆ ลมก็เย็นสบายด้วยนะคะ อากาศดีมากๆเลยค่ะ สำหรับรอบนี้นะคะ เรามาเร็วหน่อยนะคะ ฉะนั้นเราก็เลยจะหาคาเฟ่แวะก่อนเข้าไปที่พักนะคะ ที่นี่เลยค่ะ เลอเจ้าจอมคาเฟ่นะคะ อ่านรีวิวมานะคะ เป็นที่ private แล้วก็ วี ไอ พี มากๆเลยค่ะ สำหรับคาเฟ่ที่นี่นะคะ เดี๋ยวพาทุกคนไปดูกันเลยค่ะ นี่ก็เป็นโซนทางเข้านะคะ ก็จะเป็นซุ้มไผ่แบบนี้เลยนะคะ สำหรับทางเข้าตรงคาเฟ่ด้านหน้านะคะ เข้ามาด้านในนะคะ ก็จะแต่งสไตล์ญี่ปุ่นค่ะ แล้วก็จะเป็นโซนเคาน์เตอร์แบบนี้นะคะ แล้วเราก็จองที่นั่ง แล้วก็เดี๋ยวเขาจะเลือกที่นั่งให้เรานะคะ เข้าไปนั่งด้านในเลยค่ะ ซึ่งปกตินะคะ ก็จะควรจองมาล่วงหน้านะคะ เพราะว่าปกติส่วนใหญ่เนี่ยก็คือจะเต็มนะคะ แต่วันนี้ฟลุกค่ะทุกคน มีที่ว่างให้เราด้วยนะคะ หนึ่งโต๊ะค่ะ ถ้าไม่งั้นก็จะไม่มีที่นั่งหรือว่าไม่ได้เข้ามานะคะ สำหรับคาเฟ่นี้ เดี๋ยวทุกคนดูบรรยากาศภายในกันนะคะ บรรยากาศภายในคาเฟ่นะคะ ข้างในก็จะมีสองโซนนะคะ โซนฝั่งที่เรานั่งนะคะ ก็จะเป็นแอร์ แต่ว่าก็จะมีที่นั่งที่ติดวิวทะเลแบบนี้เลยนะคะ ก็จะนั่งตรงเคาน์เตอร์ แล้วก็มองไปเห็นวิวทะเลสวยๆแบบนี้เลยนะคะ private แล้วก็ไม่วุ่นวายด้วยค่ะทุกคน บรรยากาศดีมากๆ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปชมวิวด้านนอกกันนะคะ ซึ่งก็มาตอนช่วงเที่ยงๆนะคะ ก็อากาศก็จะร้อนนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าก็คือเห็นทะเลวิวสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ก็ทนร้อนได้นะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะว่า ริมทะเลบรรยากาศจะเป็นยังไงนะคะ คาเฟ่นี้นะคะ เป็นคาเฟ่ติดทะเลค่ะ ก็จะเป็น private zone นะคะ เพียงแต่ว่าตรงบริเวณริมทะเลเนี่ยไม่ได้เป็นชายหาดแบบทรายนะคะ ก็จะเป็นชายหาดที่เป็นหินนะคะ แล้วก็มีต้นไม้ที่ยื่นเข้าไปในทะเลแบบนี้นะคะ ก็สำหรับคาเฟ่นี้นะคะ ก็จะต้องมีการจองมานะคะ หรือว่าดูที่นั่งนะคะว่าว่างหรือเปล่านะคะ ฉะนั้นก็จะไม่ได้รับให้คนเข้ามาเยอะเกินไปนะคะ ทำให้คาเฟ่นี้นะคะ ก็จะเป็น private แล้วก็มีความเป็นส่วนตัวนะคะ ก็คนจะไม่วุ่นวายนะคะ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยถ่ายภาพออกมาหรือเก็บภาพเนี่ยจะไม่ได้ติดคนที่แบบเยอะๆนะคะ ชอบความเป็นส่วนตัวตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวมาดูมุมถ่ายภาพนะคะ ก็จะมีมุมนะคะ เป็นบันไดขึ้นไปถ่ายด้านบนนะคะ เห็นต้นไม้วิวทะเลนะคะ แล้วก็เป็นหาดหินแบบนี้เลยค่ะ สำหรับมุมนี้นะคะ ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นมุมที่นั่งชิงช้านะคะ แล้วก็เห็นวิวทะเลแบบนี้นะคะ สวยๆเลยค่ะทุกคน พาทุกคนชมวิวด้านนอกเสร็จแล้วก็จะขอพาทุกคนมาดูอาหารกันนะคะ ก็คืออันนี้นะคะจะเป็นเมนูที่เราสั่งมานะคะ แต่ละอย่างก็คือน่ากินแล้วก็ฉ่ำมากนะคะ แต่ละเมนูคือแบบจานใหญ่แล้วก็แก้วใหญ่เซตใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วจัดมานะคะก็คือหน้าตาน่าทานแล้วก็จัดจานได้แบบดูสวยงามดูน่าทานมากๆเลยค่ะ ทุกคนดูเลยนะคะว่ามันฉ่ำมากๆนะคะ ใครชอบของหวานหรือของทานเล่นต่างๆเนี่ยก็คือต้องมาทานนะคะ ตอนแรกที่เราแวะคาเฟ่นะคะ เราก็กะว่าจะทานแบบพอกรุบกริบนะคะ แต่พอมาเจออาหารเจอเมนูเนี่ยคือแบบน่าทานทุกสิ่งอย่างนะคะ ก็ทานเล่นทานเพลินกันมากเลยค่ะ คือตอนนี้อิ่มแล้วก็จุกมากเลยค่ะ ก็กะว่าจะไปทานข้าวต่อไม่รู้ว่าจะเหลือท้องไว้ทานข้าวหรือเปล่านะคะ
นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองอันนี้กัน ทั้งเปลือกเลยปะ เปลือกนี่เลย
ไม่ไม่ไม่
เอามา อืม
เอาอะไรลูก มันสูงอะเนาะเค้กอะมันสูงไป
แม่ฟินไปแล้วนะคะ ก็ดูลูกชายนะคะ ก็ฟินไม่แพ้กันเลยค่ะ แต่ละเมนูคือแบบถูกใจเด็กๆมากเลยค่ะ ตรงโซนด้านหน้าคาเฟ่นะคะ เขาก็จะมีของสินค้านะคะ ที่ขายเป็น handmade ต่างๆนะคะ นี่เป็นกระเป๋าค่ะ ซึ่งก็ทำลายฟรุ้งฟริ้งนะคะ น่ารัก แล้วก็มีของอย่างอื่นด้วยนะคะ ทุกคน ทุกคนสามารถมาเลือกมาดูกันได้เลยนะคะ เสร็จจากคาเฟ่แล้วนะคะ เราจะมาเข้าที่พักกันนะคะ มาเช็คอินนะคะ ที่พักที่เราเลือกมานะคะ ก็คือคลองพร้าวรีสอร์ทนะคะ ซึ่งก็จะเป็นที่พักที่เป็นบ้านพักแบบวิลล่านะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ มาถึงตรงจุดนี้นะคะ ก็จะเป็นโซน reception นะคะ ของรีสอร์ทที่ชื่อว่าคลองพร้าวนะคะ ตรงบริเวณนี้นะคะ ก็จะเป็นเคาน์เตอร์บริการ service ต่างๆนะคะ แล้วก็เป็นที่นั่งรอ แล้วก็ด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นโซนที่ เอ่อ เป็นที่ทานข้าวนะคะ ตอนเช้านะคะ ก็จะมีวิวที่เป็นสระน้ำคลองน้ำแบบนี้เลยนะคะ ทุกคน ซึ่งข้างหลังก็จะเป็นวิวภูเขานะคะ เป็นแบบนี้เลยค่ะทุกคน ธรรมชาติมากๆ นี่ก็เป็นโซนบ้านพักแต่ละหลังนะคะ ที่เราจองมานะคะ ก็จะมีหลายหลังด้วยกันนะคะ เป็นวิลล่านะคะทุกคน ถึงแล้วค่ะ ห้องพักของเรานะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนนะคะ ไปดูบรรยากาศภายในห้องนะคะ ว่ามีอุปกรณ์สิ่งอำนวยความสะดวกอะไรบ้างนะคะ ก็ถ้าเป็นโซนด้านนอกนะคะ ก็จะติดคลองติดน้ำแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เป็นภูเขาที่ตามที่ให้ทุกคนดูตรงโซน reception นะคะ ที่เห็นตึกแดงๆนั้นก็เป็นจุดที่ทานข้าวทานอาหารตอนเช้าค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในห้องกันค่ะ ห้องนะคะก็กว้างมากๆเลยค่ะ นี่เป็นจุดที่นั่งเล่นนะคะ แล้วก็มีเตียงกว้างๆแบบนี้เลยนะคะ หกถึงเจ็ด ฟุตได้นะคะ แล้วก็จะมีที่นั่ง แล้วก็บรรยากาศภายในห้องก็จะเป็นวิลล่าสวยๆ แล้วก็บรรยากาศสบายๆแบบนี้นะคะ มองไปก็จะเห็นวิวทะเลอยู่ด้านหน้าเรานะคะ ตรงกระจกตรงนี้ ส่วนวิวด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นวิวลำน้ำนะคะ คลองอยู่ด้านหลังนั่นเองนะคะ เดี๋ยวไปดูในห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำก็จะมีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกนะคะ แบ่งโซนอาบน้ำนะคะ แล้วก็จะมีอ่างอาบน้ำให้ด้วยนะคะ แบบนี้เลยค่ะทุกคน ห้องน้ำก็กว้างมากเช่นเดียวกัน ต่อไปนะคะ พาทุกคนมาดูโซนนะคะ สระว่ายน้ำนะคะ ที่เป็นของที่พักของรีสอร์ทนี้นะคะ ก็จะมีสระว่ายน้ำให้แบบนี้เลยค่ะทุกคน ติดกับทะเลแบบนี้เลยนะคะทุกคน ซึ่งถ้าใครสะดวกเล่นสระว่ายน้ำก็เล่นนะคะ หรือจะไปเล่นน้ำริมทะเลก็ได้เลยนะคะ ซึ่งก็จะตรงที่เหมียวนั่งอยู่นะคะ ก็จะเป็นโซนที่เป็น อ่า โซนบริการที่เป็นร้านอาหารนะคะ ฝั่งนี้ก็สามารถมานั่งได้นะคะ ก็มาถึงช่วงเย็นนะคะ มาดูบรรยากาศยามเย็นนะคะของที่พักนะคะ ซึ่งเป็นวิวทะเลก็จะเห็นพระอาทิตย์กำลังจะตกนะคะ ยามเย็นแบบนี้นะคะ แสงสวยแล้วก็บรรยากาศดีมากเลยนะคะ ที่เกาะช้างชอบที่นี่มากๆเลยค่ะ บรรยากาศดีสุดๆไปเลยค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ การรีวิวที่พักที่คลองพร้าวรีสอร์ทนะคะ ก็ฝากทุกคนกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับคลิปของเราด้วยนะคะ Meow on Tube ค่ะ บ๊ายบาย